วันก่อนเจ๊บ่นให้เจ๊หมูฟังว่าอยากกินกุ้งจัง วันนี้เนี่ยเจ๊แกก็บอกให้ผัวแกเนี่ยแสดงฝีมือการทำอาหารกับเมนูกุ้งผัดตะไคร้เครื่องแน่นๆกับกุ้งตัวโตๆบอกเลยว่าอร่อยฟินไม่ไหวก็เทน้ำมันลงไปแล้วเปิดไฟกลาง ค่อยๆใส่กุ้งลงไปให้เต็มกระทะแล้วก็พลิกไปพลิกมาให้กุ้งเนี่ยได้สุกทั่วๆกัน กุ้งสุกเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีส้มน่ารับประทานเลย ก็ใช้กระชอนตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมัน แล้วพี่แกก็มาผัดกระเทียมกับพริกบนกระทะ ใช้ไฟกลางน้ำมันเดือดๆจากนั้นก็ถึงเทซอสที่ปรุงรสไว้ลงไป แล้วผัดให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยตะไคร้ใบมะกรูด ผัดกันจนเข้ากันและส่งกลิ่นหอม ก็ตบท้ายด้วยพระเอกของเราอย่างกุ้งทอดสีส้มน่ารับประทาน จากนั้นก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน ก็ยกกระทะมาตักใส่จานเป็นอันเสร็จกับเมนูกุ้งผัดตะไคร้ ยังไงลูกเพจก็ทำตามกันได้เลยนะ